สวัสดีครับ ผมชื่อนายพณิวัฒน์ ประมาณนะครับรหัสนักศึกษา67200183ครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลนะครับ ปีการศึกษาภาคเทอมที่1นะครับพุทธศักราช2568นะครับผม รหัสวิชานะครับ11126013นะครับ Computer Design นะครับผม วันนี้ครับเราจะมาเขียนโปรแกรมเครื่องมือ Arc นะครับผม ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้มาครับ เสร็จให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ให้เราเลือกคือเพจตรงนี้นะครับผม จากนั้นให้เราเลือกที่ทำเส้นก่อนเลยครับ กดจุดสีแดงนะครับ ลากขึ้นไปครับผม นี่ครับ ครับผม จากนั้นกด reset reset ครับ จากนั้นนะครับให้เราบอกค่าขนาดหรือกดตัวนี้นะครับ เราจะใช้ตัวกดตัวจุดตรงนี้ก่อน original นะครับ นี่ ประมาณ ตรงนี้เราให้เป็นค่า100นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็ใช้เป็น 50นะครับผม ครับ นี่นะครับ พอได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรามากด S4 ก่อนครับ จากนั้นนะครับให้เราดูตรงนี้ กดตรงนี้ค้างไว้นะครับ กด Ctrl ใส่จุดนะครับ เห็นไหมครับข้างๆนี้ให้เรากดใช้ตัวนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับ จากนั้นนะครับให้เรามาคลิกซ้ายนะครับ นี่ครับ ให้เราคุมนะครับ คลิกซ้ายเลยในคำว่า Option นะครับ ตรงนี้นะครับ ติ๊กถูกนะครับผม ครับเห็นไหมก็จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ครับ จากนั้นครับหน้าตาอย่างเงี้ยต่อไปเรามาทำตรงนี้กันนะครับผม ตรงนี้เราจะใช้ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่ว่าจะลากครับ ให้กดจุดสีแดงตรงนี้ครับ นี่ ให้มาชนตรงนี้นะครับ ให้จุดสีน้ำเงินไว้ครับ แล้วก็มาจุดนี้นะครับ ให้มันเป็นสี โอเค นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผมแป๊บนึงนะครับ ครับผม จากนั้นนะครับ ก็ให้เรามาเอาจุดนี้นะครับ ใช้จุดตัว2กันนะครับ ใช่ครับ ให้จุดนี้เป็นตัวที่2นะครับโดยกดตรงนี้นะครับ ครู่นะครับ โอ้โห แป๊บนึงนะครับ มันอาจจะไอ้นี่หน่อยครับ ชี้ก่อนนะครับ ครับผมมาแล้วครับอันนี้นะครับก็จะเป็นใช้ตัวเดิมนะครับ ให้เรากดลากออกมาครับ กดตัวนี้ ให้เราใช้ ตัวนี้ครับ ให้เราลากมากว้างๆนะครับ แล้วกดเลยตรงนี้นะครับผม ก็ CSC นะครับ นี่ครับ หน้าตางานก็จะประมาณนี้ครับตอนช่วงนี้ ครับผมต่อมาครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เราก็มาทำตรงนี้ต่อนะครับ เราจะมาใช้ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้มันจะมีจุดเริ่มต้นกับจุดนู้นนะครับ ให้เราจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายก่อน ตรงนี้ครับเราก็เห็นกดปุ่มนี้นะครับ ลากมาจุดสุดท้ายนะครับ ตรงนี้ ลากออกนะครับ ประมาณนี้นะพอนะครับ เดี๋ยวเราไปบอกค่าอีกทีนึงครับ โอเคครับ แล้วก็กด DC นะครับ จากนั้นครับให้เราไปบอกค่าก็คือ กดตรงนี้นะครับ ประมาณ ตรงนี้เขาให้มาเป็น 70 นะครับ ครับ นี่นะครับงานที่ได้วันนี้ก็ขอจับนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ